ครับสวัสดีครับเจอกันกับทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ พอดีเรามาปิดการขายนะครับ เครื่อง 4HF 120 ฝาขาวนะครับเฉพาะเครื่องนะครับ ขอบคุณลูกค้า จังหวัดตรังนะครับ ที่ช่วยมาปิดการขายเครื่องตัวนี้ให้นะครับ ลูกค้าจังหวัดตรัง ไม่เอาเกียร์นะครับ เอาเฉพาะเครื่องนะครับ ตัวนี้ที่ดูผ่านช่อง YouTube ของทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบเครื่องก่อนส่งนะครับ ก่อนขึ้นรถขนส่งนะครับ ให้กับลูกค้าไปจังหวัดตรังนะครับ จังหวัดตรังคือภาคใต้แหละครับ นี่ครับที่ลูกค้าดูผ่านช่อง YouTube ของทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ ตอนนี้ทางร้านกำลังจะเทสเครื่องพร้อมส่งให้กับลูกค้านะครับ
รับประกันบ่เนี่ย
ตัวนี้ทางร้านของเรามี รับประกันเครื่องให้ด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้ครับ ที่เราลง ไว้ในช่อง YouTube นะครับ เครื่องตัวนี้พอดีลูกค้าจังหวัดตรังนะครับ ที่เห็นไว้ก็ เห็นชอบก็เลยจะ มารับไปดูแลต่อนะครับ เครื่องตัวนี้ นี่ครับ สตาร์ท
เต็มแล้ว
ยันค่อยๆบึ้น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  นี่แหละครับ เครื่องสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าสวยมากนะครับ กิ๊กเลยครับ เครื่องตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะครับ พร้อมจัดส่งให้กับลูกค้าจังหวัดตรังนะครับ เร่งเทียนึงก็ดับเลย
ครับครับ
เร่งอีกเทียนึงก็ดับ บึ้นบึ้นบึ้น
ไปข้างใน ที่หลัง
แจ๋ว เสียงเงียบนะครับ ตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอแพ็คของขึ้นรถให้กับลูกค้านะครับ
อยากก็ต้อง
เอาดับเลย ถอดสาย
ถอดเกียร์เลย
มาทิ้งกับถอดเกียร์
ทดสอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องผ่านนะคะ กับทางร้านวิเชียรของเรา
แล้วเราก็เสียบน้ำเราก็แพ็ค
ตอนนี้ก็รอรถขนส่งมารับเอาช่วงบ่ายนะคะ จะแพ็คขึ้นรถให้กับ รถขนส่ง แล้วก็ลูกค้ารอรับที่จังหวัดตรังนะคะ ถ้าลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วสนใจเครื่อง Isuzu 4HF ทางร้านวิเชียรของเราก็ยังมีอีกนะคะ หรือว่าเครื่องรุ่นอื่น อยากสอบถามรายละเอียดว่ามีเครื่องรุ่นไหนบ้างก็ทางร้านของเราก็ยังมีนะคะ นี่ค่ะ เครื่อง Isuzu เครื่อง
ฮีโน่ WOCD
Hino นะคะ WOCD หรือว่าเครื่อง EH700 HO7D 7C ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ สนใจยังไงก็ลองโทรมาสอบถามกับทางร้านวิเชียรของเราดูตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ขอจบก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนไว้แพ็คของ
เอาเดี๋ยวเอาน้ำมา
แพ็คเครื่องขึ้นให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะ
เดี๋ยวสายดำของเข้ามันวะ
รอรับที่บ้านนะคะจังหวัดตรังนะคะคันนี้รถเครื่องตัวนี้นะคะ
สายดำของ
สำหรับตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จ้ะตอนนี้ก็กำลังแพ็คจะส่งขึ้นรถ ขนส่งที่จะมารับเอาเครื่อง 4HF นะคะ ตัวนี้กำลังแพ็ค รอขึ้นรถขนส่งนะคะ นี่เลย ร้านวิเชียรของเรากำลัง แพ็ค รถก็กำลังใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ลงจังหวัด
ลก
ลงตรังได้เนาะเฮ้ยเนาะ
ลงจังหวัดตรัง
ลงจังหวัดตรังนะคะ เครื่อง 4HF ตัวนี้ ยังมีอีกนะคะ เครื่อง 4HF
พอไป
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามราคากับทางร้านวิเชียรของเราดูนะคะ
พ่อเราไม่ห้องสวมอยู่เลย
ขาดแล้วตัวนี้ได้แล้ว
ขาด ทำไมมาห้องพ่อ
ตอนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอรถขนส่งมาอีกประมาณ 5 นาทีก็ถึงนะคะ จ้าตอนนี้บริษัทขนส่งรุ่งทิวาก็ได้เดินทางมาถึงกับทางร้านวิเชียรของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ร้านวิเชียรของเราก็กำลังจะขึ้นเครื่อง CHF ไปให้ลูกค้าจังหวัดตรังนะคะ ที่เราเตรียมไว้แพ็ครอเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะกำลังจะทำการยก นี่เลยเครื่อง CHF ตัวนี้จะไปจังหวัดตรังนะคะ ลูกค้ารอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ เครื่อง 4HF ตัวนี้จะไปจังหวัดตรังนะคะ จากกาฬสินธุ์ไปตรังนะคะ ขนส่งที่ ขนส่งสองต่อนะคะ ตัวนี้ไปลงกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพต่อตรังนะคะ นี่ กำลังจะยกขึ้น รถรุ่งทิวาขนส่ง จังหวัดกาฬสินธุ์ร้านวิเชียรเซียงกงกาฬสินธุ์นะคะ นี่เลย เครื่องตัวนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ ขึ้นรถรุ่งทิวาขนส่งนี่ค่ะกำลัง นี่นะคะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมขนส่งแล้วเรียบร้อยนะคะจัดส่งลูกค้าจังหวัดตรังนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางร้านวิเชียรเซียงกงของเราด้วยนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ